สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลธิดาเมตตาธรรมพัทลุงทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับครูนะครับ ก็จะมาสอนนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ บทที่ 3 เรื่องของเล่นของใช้ปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับ รูปภาพนะครับ ว่ามีรูปอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูมีคำถาม2ข้อนะครับ นะครับ คำถามที่ 1 สิ่งของที่เราเห็นในภาพ4อย่างมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับ 1 คือลูกแก้ว 2 มีด 3 คือ ถังแก๊สนะครับ แล้วก็ 4 คือโต๊ะที่มีมุมแหลมแบบนี้นะครับ สิ่งของเหล่านี้นักเรียนน่าจะรู้จักแล้วก็มีในบ้านใช่ไหมครับ คำถามที่ 2 สิ่งของเหล่านี้มีอันตรายต่อเราอย่างไร รู้ไหมว่า ของ4อย่างนี้มีอันตรายแน่นอน เดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบนะครับ ในเนื้อหาสาระที่ครูจะสอนวันนี้นะครับ นะครับ อันตรายจากของใช้และของเล่นในบ้าน ของใช้ในบ้านมีมากมายใช่ไหมครับ หลายอย่าง ของเล่นก็มีนะครับ เยอะ สำหรับเด็กๆแล้วนะครับ ในการนำของใช้หรือของเล่นมาใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ก็จะเกิดอันตรายนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ พ่อแม่ของเราถ้าไม่ระวัง ในการใช้ของใช้บางอย่างก็อาจเกิดอันตรายได้ ยกตัวอย่างเช่นในห้องนี้ นะครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับ ในรูปภาพมีของที่ อันตรายที่วางอยู่ไม่เหมาะสม ใช่ไหมครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับ แก้วน้ำที่วางไว้แบบนี้นะครับ ถือว่าอันตรายไม่ถูกที่นะครับ ไม่ควรวางไว้บนพื้นแบบนี้นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เห็นแล้วยังครับที่วงอยู่สีแดงนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ ยิ่งถ้าอยู่ต่ำนะครับ ติดอยู่ที่ผนังแบบนี้เด็กๆตัวเล็กๆก็อาจจะไปเล่นได้ นะครับ แสดงให้เห็นว่าในบ้านของเราเนี่ยมีของใช้นะครับ ที่อันตรายนะครับ แน่นอนแล้วก็มีเยอะกว่านี้ เพราะนั้นเรื่องนี้เราจะต้องเรียนรู้ในการใช้อย่างถูกต้องทั้งของใช้และของเล่นรู้จักการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ เรามาดูกันเลยนะครับ บ้านของนักเรียนมีสิ่งของเหล่านี้นะครับ ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ มีแน่นอน โต๊ะที่มีมุมแหลมนะครับ เก้าอี้ที่ขาชำรุดนะครับ มันมีอันตรายอย่างไรโต๊ะที่มุมแหลมนะครับถ้านักเรียน วิ่งไปชนก็จะทำให้บาดเจ็บ นะครับ เก้าอี้ที่ขาหักแบบนี้ชำรุดถ้าไปนั่งก็จะทำให้ล้มลงใช่ไหมครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เราใช้อย่างไม่ระมัดระวังหรือของที่ชำรุดนะครับเอามาใช้แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เด็กคนนี้นะครับวิ่งเล่นมาหรือว่าวิ่งหนีไกลมาก็ไม่รู้นะครับร้องไห้มาไม่ดูเลย นะครับ ก็วิ่งไปชนกับโต๊ะแบบนี้ โดนเข้าที่ศีรษะนะครับที่ข้างหน้าผากพอดีทำให้เป็นแผลบาดเจ็บได้นะครับ นี่อันตรายเห็นไหมครับขนาดโต๊ะที่อยู่ในบ้านก็ยังมีอันตรายเลยนะครับ ต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยสิ่งของเหล่านี้มีดนะครับ กรรไกร รู้จักนะครับเสียมนะครับ จอบ แล้วก็เลื่อยนะครับของเหล่านี้ในบ้าน มีไหมครับ เราเรียกของเหล่านี้ว่าของมีคมนะครับมีคมก็คือถ้านำมาใช้โดนที่ บริเวณนะครับ ตามลำตัวตามมือของเราเนี่ยจะทำให้เกิดบาดแผลเพราะว่ามีคมทำให้เลือดออกได้นั่นเองนะครับนี่แค่ยกตัวอย่างของที่บ้านของมีคมอาจจะเยอะกว่านี้นักเรียนไม่ควรนำมาเล่นนะครับเป็นของใช้ที่อันตรายมากนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับ คุณแม่นะครับโตแล้วทำกับข้าวเหลือแค่นิดเดียวมีดก็บาดนิ้วได้เห็นไหมครับ นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าบางคนใช้กรรไกรกับมีดเป็นแล้วก็ต้องระวังให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆช่วยสอนนะครับ ต่อไปนะครับคืออะไรครับ ถังแก๊สกับเตาแก๊สมีไหมครับในบ้าน มีแน่นอนไม้ขีดไฟนะครับบางบ้านก็อาจจะไม่มีอาจจะเป็นไฟแช็กอันนี้ยกตัวอย่าง วัตถุไวไฟเราเรียกว่าวัตถุไวไฟก็คือสิ่งของที่ทำให้เกิด ประกายไฟติดไฟได้ง่ายทำให้เกิดไฟไหม้เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดไฟไหม้ได้เราเรียกว่าวัตถุไวไฟนะครับไม่ควรนำมาเล่นนะครับโดยเฉพาะถังแก๊สนะครับ นักเรียนไปหมุนเล่นนะครับเหมือนในรูปภาพสมมุติว่า เปิดแก๊สนะครับถังแก๊สเล่นทิ้งไว้ หรือบางทีคุณแม่คุณพ่อที่โตแล้วลืมปิดนะครับเปิดไว้ แล้วก็บังเอิญว่านานหรือสายไฟชำรุดใช้มานานแล้ว ทำให้เกิดการรั่วแล้วก็มีประกายไฟมีคนไปจุดไฟเล่นอะไรแบบนี้ทำให้เกิดไฟไหม้ บ้านของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับของเหล่านี้เด็กๆไม่ควรเล่นนะครับป.2 ถ้าจะฝึกใช้นะครับก็ต้องเรียนรู้ต้องให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยนะครับไม่เล่น ต่อไปครับ พัดลมรู้จักนะครับทีวีนะครับตู้เย็น ปลั๊กไฟ3ทางนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟที่ติดผนังที่บ้านนะครับของเหล่านี้เราเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แสดงว่ามันต้องใช้กระแสไฟฟ้าในการทำงานนะครับกระแสไฟฟ้าอันตรายไหมครับอันตรายแน่นอนทำให้ไฟช็อตไฟดูดเสียชีวิตได้ด้วยนะครับเพราะนั้นเราไม่ควรเล่นนะครับต้องใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมีเยอะนะครับมีเยอะมากกว่านี้นะครับ ของเหล่านี้นะครับ มีไฟฟ้าถ้าไปเล่นยกตัวอย่างเล่นปลั๊กไฟ เอามือไปจับที่สายแล้วก็สายไฟชำรุดแบบนี้ไฟดูดนะครับไม่ปลอดภัยทำให้บาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตได้ไม่มีใครอยากเป็นนะครับก็ต้องระวังนะครับ ต่อไปไม้กวาดแก้วน้ำเมื่อกี้ที่วางอยู่บนพื้นนะครับอันตรายนะครับ นะครับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเป็นสารเคมีที่อันตรายเหมือนกันนะครับแค่ดมกลิ่นเข้าไปก็อันตรายแล้วนะครับก็เป็นของใช้อื่นๆนะครับที่ยกตัวอย่างในบ้าน จริงๆแล้วในบ้านมีเยอะกว่านี้นะครับที่เป็นอันตรายนะครับ เด็กๆก็ไม่ควร นำมาเล่นนะครับเอามาใช้แล้วต้องวางให้เป็นที่ยกตัวอย่างแก้วน้ำเห็นไหมครับวางอยู่บนพื้น นะครับ วิ่งมาไม่ระวังก็สะดุดแก้วแตกนะครับ แล้วก็ไปเหยียบซ้ำทำให้เป็นแผลเลือดออกแบบนี้อยากเป็นแบบนี้ไหมหรือบางคนสะดุดแล้วไม่บอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ไม่รู้เดินมาพอดีก็เหยียบเอาเศษแก้วนะครับที่แตกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะวางไว้บนพื้นเดี๋ยวการเก็บรักษาเดี๋ยวเราจะรู้กันว่า ของที่สำคัญสำคัญยกตัวอย่างในบ้านควรเก็บแบบไหนนะครับ เห็นของเหล่านี้ไหมครับลูกแก้วแม่เหล็ก ฟองสบู่ที่สำหรับเป่าเล่นมีสายคล้องคอเรียบร้อย ปืนอัดลม กระดานสเก็ต แล้วก็ลูกประทัดลูกบอลลูกประทัดของเหล่านี้นะครับเป็นอันตรายนะครับแน่นอนนะครับ ตัวต่อเลโก้นะครับ เราเรียกของเหล่านี้ว่าอะไรครับของเล่นของเล่นมีประโยชน์ต่อเราช่วยให้สนุกสนานฝึกพัฒนาการแต่ว่าถ้าเล่นผิดวิธีก็อันตรายได้เหมือนกันลูกแก้วถ้ากลืนเข้าไปก็อุดทางเดิน อาหารนะครับเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ไม่ควรนำมาอมมากลืนเล่นนะครับไม่ได้เลยนะครับเล่นให้ถูกวิธีแม่เหล็กก็เหมือนกันนะครับแม่เหล็กที่ชิ้นเล็กกว่านี้ก็มีอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่ควรนำมาเล่นนะครับมาอมนะครับหรือกลืนเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยก็อันตรายนะครับแล้วก็มีสารตะกั่วด้วย นะครับต่อไปนะครับไอ้ที่เป่าฟองสบู่อันตรายยังไงก็คือนะครับบางทีสายคล้องที่เราคล้องอยู่ที่คอนะครับ เราเล่นอยู่เนี่ยบางทีเพื่อนก็มาดึงนะครับมาแกล้งกันเนี่ย ทำให้บาดเจ็บได้นะครับฟองสบู่ก็ไม่ควรที่จะเป่าไปโดนหน้าเข้าตาเพื่อน ปืนอัดลมอันตรายมากไม่ควรนำมา ยิงใส่เพื่อนนะครับถ้าจะเล่นของเล่นที่อันตรายแบบนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าลูกกระสุนมันเล็กเข้าตาตาบอดได้กระดานสเก็ตบอร์ด ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่นะครับต้องมีคนสอนนะครับต้องไปฝึกต้องไปเรียนนะครับ เล่นเองฝึกเองไม่ได้ครับอันตรายมากล้มลงมาลูกประทัดบอลนะครับ นะครับจุดเล่นขว้างใส่กันหรือจุดแล้วถืออยู่ในมือนะครับระเบิดขึ้นมาเดี๋ยวก็ได้เรื่องนะครับทำให้บาดเจ็บได้เป็นของที่ ไม่น่าจะเป็นของเล่น แต่เอามาเล่นไงครับ เอามาเล่น คนขายผลิตมาเพื่อให้เด็กมาเล่นกลายเป็นของเล่นที่ไม่น่าจะใช่ของเล่นเลย นะครับไม่ควรมาเล่นเลยตัวต่อเลโก้แบบเนี้ย มีสีสันแบบเนี้ยเหมือนแม่เหล็กนะเคลือบสารตะกั่วเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วสารตะกั่วก็คือสารสีน้ำเงินที่มีผลต่อร่างกายถ้าเรา เล่นกลืนเข้าไปหรือเราสัมผัสกับมือบ่อยๆแล้วก็นำมือมาโดนที่ปากของเราไม่ล้างมือให้ดีเนี่ยมันจะสะสมในร่างกายนะครับมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางทำลายสมองทำให้สมองพิการได้ในระยะยาวถ้าสะสมนานๆนะครับเพราะฉะนั้นระวังของเล่นที่เคลือบสีสวยๆส่วนมากจะเคลือบสารตะกั่วนะครับ ลูกประทัดบอลระเบิดขึ้นมาอยู่ในมือนำมาจุดเล่นเกิดอะไรขึ้น เป็นเหมือนในรูปภาพเลยครับ เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ที่มืออยากเป็นแบบนี้ไหม อยากเจ็บแบบนี้ไหม นิ้วขาดบางคนขาดหมดทุกนิ้วนะครับในข่าวนี่มีเยอะมากอันนี้แค่ตัวอย่างนิ้วขาดด้วนหมดเลยทั้ง5นิ้วก็มีเพราะลูกประทัดบอลเนี่ยบอกแล้วมันไม่ควรที่จะออกมาเล่น นะครับไม่ได้นะครับนักเรียนต้องระวังด้วย มาดูการป้องกันอันตรายจากของใช้และของเล่นนี่คือสาระที่สำคัญมากนะครับต้องเรียนรู้การใช้การป้องกันนะครับ 1. ควรเก็บของใช้และของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแยกตามประเภทในสิ่งของที่แยกได้เช่น ของใช้ในครัวที่มีคม ของใช้ในครัวมีดนะครับต้องมีที่เสียบวางเรียบร้อยนะครับไม่ให้ส่วนที่คมเนี่ยอยู่ด้านนอกไม่ควรวางไว้บนโต๊ะบนพื้นไม่ได้ครับ ต้องมีที่เสียบแบบนี้นะครับ ต่อไปเครื่องมืองานช่างของคุณพ่อค้อนเลื่อยนะครับตะปูอะไรแบบเนี้ย ประแจต้องมีห้องนะครับพื้นที่เก็บแยกต่างหากไม่ให้เด็กเข้าไปเล่น นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราโตพอที่จะฝึกใช้ก็ต้องให้พ่อสอนอย่างระมัดระวังนะครับต่อไปนี้มีในบ้านแน่นอนทุกคนมันคืออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนะครับ ไม้กวาดต้องแขวนไว้แบบนี้มีที่แขวนนะครับ ที่บ้านครูก็แขวนแบบนี้หรือสมัยใหม่มีที่คีบติดผนังแบบเนี้ยก็หาซื้อได้ไม่แพงนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่วางเกะกะไว้บนพื้น เดินมาสะดุดนะครับด้ามไม้กวาดล้มลงได้นะครับ ยังมีอีกไหม มีอีก สิ่งสำคัญของเราเลยก็คือของเล่นด้วยนอกจากของใช้แล้วของเล่นเมื่อใช้เล่นเสร็จ ทำความสะอาดเช็ดของเราเองครับไม่ต้องใช้ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บให้แล้วก็มาเก็บในลังในกล่องนะครับแยกตามขนาดประเภทของเราให้เรียบร้อยนะครับทุกครั้งนะครับจะได้ปลอดภัยไม่ไปวางเกะกะที่บันได บางทีตัวเองวางไว้แล้วลืมสะดุดล้มเองหรือบางทีพ่อแม่เดินที่บันไดก็ไปเหยียบของเล่นของเราครับล้มลงนะครับเห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่ อันตรายมากนะครับ ควรตรวจสอบสภาพการใช้งานของใช้อยู่เสมอนะครับ ก็ให้คุณพ่อหัวหน้าครอบครัวหรือบางครอบครัวก็คุณแม่เรายังเด็กอยู่เราไม่รู้เรื่องยังไม่เข้าใจแต่เราบอกได้ถ้าเราเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและสายไฟฟ้าชำรุดแบบนี้ในวงกลมสีแดงสายไฟพัดลมชำรุดแบบนี้แล้ว ต้องรีบบอกคุณพ่อให้มาดูนะครับเราไม่ต้องไปโดนมันไม่ต้องไปจับมันนะครับหรือปลั๊กสามทางนะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับก็ให้ทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าซ่อมแล้วคิดว่ามันใช้งานได้ไม่ดีแล้ว นะครับถ้าคุณพ่อคิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วไม่ควรเก็บไว้เพราะว่าในบ้านอาจจะมีลูกมีเด็กเล็กๆนะครับ ไปเสียบแล้วก็เกิดไฟช็อตไฟไหม้ขึ้นมาได้เพราะมันชำรุดแล้วนะครับชำรุดแล้ว นะครับ พัดลมที่เสียบปลั๊กลืมไว้แบบนี้หรือของใช้ไฟฟ้าอื่นๆนักเรียนจำนะครับ เช่นหม้อหุงข้าวเตาไมโครเวฟเมื่อใช้แล้วนะครับทีวีนะครับเตารีด ใช้เสร็จแล้วถอดปลั๊กทันทีเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและเพื่อประหยัดไฟด้วยนะครับ เราสามารถ บอกพ่อหรือแม่ถอดได้นะครับหรือคนไหนที่เริ่ม ถอดปลั๊กเสียบปลั๊กเองเป็นก็ต้องศึกษานะครับรู้วิธีการ นะครับที่จะถอดปลั๊กเสียบปลั๊กให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเสียบทิ้งไว้แบบนี้นะครับทำให้มอเตอร์ที่เครื่องไฟฟ้ามันร้อนเพราะว่ากระแสไฟฟ้ายังเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องแค่เราไม่เปิดพัดลมให้มันหมุนเท่านั้น นานๆไปมันก็ร้อนแล้วก็มีสายไฟที่ชำรุดอยู่ด้วยความร้อนกับประกายไฟก็ทำให้มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไฟไหม้ได้ปลั๊กสามทางแบบนี้ที่ชำรุดเสียบติดกันแบบนี้ไม่แนะนำนะครับก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ การถอดหรือเสียบปลั๊กที่ถูกจับที่หัวปลั๊กเสียบไปตรงๆนะครับก็แนะนำถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้อง ฝึกนะครับด้วยตัวเองแต่ถ้าตอนนี้คิดว่า อันตราย ก็ไม่แนะนำไม่ควรไปเล่นอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3ตรวจสอบสภาพการใช้งานของของเล่นนี้เป็นหน้าที่เราถ้าเราเล่นเองถ้าตรวจได้ นะครับ หรือถ้าทำไม่ได้มันชำรุดก็บอกคุณพ่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกระดานสเก็ตล้อหลุดแล้วไม่ทันดู ขึ้นไปยืนถึงก็เล่นเลยก็ล้มลงแน่นอนครับเพราะว่าปกติกระดานสเก็ตก็อันตรายอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับล้อหลุดก็ต้องซ่อมแซมหรือแม้กระทั่ง ของเล่นที่อยู่ในสนามเด็กเล่นไม่ใช่เฉพาะที่บ้าน ก็ต้องดูให้ดีก่อนไม่ใช่พอเห็นของเล่นที่สนามเด็กเล่นสวยๆรีบวิ่งไปเล่นเลย ไม่ทันได้ดูว่ามันชำรุดอยู่พอเล่นไปปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องดูทุกครั้งนะครับที่โรงเรียนก็เหมือนกันนักเรียนดูก่อนความปลอดภัยความไม่ประมาทต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับจำไว้เลยไม่ประมาทในการเล่น นะครับตั้งของเล่นตั้งของใช้นะครับยึดหลักนี้เลยนะครับไม่ประมาท ควรเก็บของใช้ที่มีอันตรายให้พ้นมือเด็กนะครับ และเก็บของใช้นะครับของเล่นอย่าง ถูกต้องระมัดระวังนะครับยกตัวอย่างเช่น จานนะครับต่างๆล้างเสร็จก็มีที่คว่ำจานพักเอาไว้พอแห้งก็นำมาใส่กล่องแยกเก็บไว้นะครับไม่วางเกะกะนะครับเป็นอันตรายได้นะครับ แก้วน้ำเมื่อกี้ที่อยู่บนพื้นไม่ถูกใช่ไหมครับวางไว้แบบนั้น ล้างเสร็จ พอเราเอามาใช้ล้างเสร็จเราก็มีที่คว่ำแก้วนะครับพอมันแห้งก็นำมาใส่ในกล่องนะครับที่เก็บให้เรียบร้อยนะครับของอื่นที่อันตรายไฟแช็กไม้ขีดไฟนะครับของมีคมก็เหมือนที่บอกแยกเก็บให้ดีให้พ้นมือเด็กนะครับ ถ้าไม่เก็บให้ดีจะเหมือนในรูปภาพครับ เด็กคนนี้กำลังเห็นมีด ที่วางไม่ถูก ต้องไม่ถูกที่ไม่ได้เสียบเอาไว้ในปลอกที่เสียบที่เก็บมีด เอื้อมไปหยิบอาจจะเกิดอะไรขึ้น อาจเอาไปเล่นมีดบาดนิ้วหรืออาจจะหยิบไม่โดน แล้วปลายของมีดหล่นลงมาแทงเข้าที่ใบหน้าเข้าตาอะไรแบบนี้นะครับอันตรายมาก นะครับตัวอย่างข่าวนะครับ เด็กคนหนึ่งนะครับ เล่นไม้ขีดไฟทำให้เกิดไฟไหม้บ้านนะครับเห็นไหมครับ เสียหายหมดทั้งหลังเลยนะครับข้าวของมีค่าเห็นไหมครับนักเรียนต้องตระหนักไม่เล่นนะครับวัตถุไวไฟของมีคมของใช้ไฟฟ้าของที่ไม่ควรเล่นนะครับทุกอย่างเลย แล้วก็อันนี้เป็นข่าวจากต่างประเทศเด็กคนนี้เสียชีวิตนะครับอยู่ในรถคุณพ่อทิ้งไม้ขีดไฟไว้แล้วก็ ไปทำธุระเด็กก็หยิบมาจุดเล่นไม่รู้ไปจุดโดนส่วนตรงไหนทำให้เกิดไฟไหม้ไฟคลอบติดอยู่ในรถเสียชีวิตนะครับตามข่าวนะครับพ่อแม่ก็เสียใจนะครับเพราะนั้นเราจำไว้นะครับ ไม่ควรเล่นของที่ ไม่สมควรนะครับ ก่อนที่จะจบวันนี้เราลองมาตอบคำถาม3ข้อนะครับ ไม่เก็บเป็นคะแนนไม่ต้องจดนะครับตอบในใจไปพร้อมกันแล้วครูก็จะเฉลยในแต่ละข้อจับเวลาข้อละ5วินาทีแล้วก็เฉลยนะครับข้อที่1ข้อใดช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการเล่นได้ดีที่สุด กอไก่เล่นกับเพื่อนหลายๆคน ขอไก่เล่นเฉพาะของเล่นที่ชอบคอควาย เล่นด้วยความไม่ประมาท คิดคำตอบตอบในใจนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์กับตนเองเดี๋ยวเฉลยถ้าถูกก็ถูกผิดก็ไม่เป็นไรจับเวลา หมดเวลาครับ กอไก่ถูกไหม ผิด ขอไก่ ผิดแสดงว่าตอบคอควายนะครับต้องเล่นด้วยความไม่ประมาทใครถูกบ้างครับยกมือ นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ หากเห็นสายไฟฟ้าในบ้านชำรุดนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ปล่อยไว้เฉยๆ ขอไก่โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาตรวจสอบ คอควายรีบบอกพ่อหรือแม่ให้ทราบโดยทันที คิดคำตอบในใจครับ จับเวลาครับ หมดเวลานะครับ มาลุ้นข้อที่2ว่าใครจะถูกกันบ้างกอไก่ถูกไหม ผิดขอไก่ ผิด คอควายถูกต้องนะครับใครถูกบ้างครับข้อนี้นะครับสายไฟในบ้านชำรุดถ้าเห็นนักเรียนก็ต้องบอกพ่อหรือแม่ทราบนะครับโดยทันทีนะครับไม่เข้าไปเล่นต่อไป ข้อที่3ครับ เราควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อช่วยให้บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็มีส่วนนะครับ กอไก่นะครับวางไม้กวาดไว้บนพื้นเมื่อใช้งานเสร็จ ขอไก่นำแก้วน้ำมาใช้แล้วไม่วางไว้ที่เดิม คอควายเก็บของเล่นไว้เป็นที่ทุกครั้งเมื่อเลิกเล่น ข้อไหนถูกครับจับเวลา หมดเวลาครับ ตอบข้อไหนครับที่คิดไว้ในใจมาดูเฉลยครับกอไก่ใช่ไหมผิด ขอไก่ผิด แสดงว่าตอบคอควายนะครับ เก็บของเล่นไว้เป็นที่ทุกครั้งเมื่อเลิกเล่น จะช่วยบ้านของเราเป็นระเบียบน่าอยู่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับ จบ3ข้อรวมคะแนนใครได้1ครับ มีไหมเอ่ย ใครได้2คะแนน ใครถูกหมด3ข้อครับ3คะแนนมีไหมนะครับอันนี้เป็นแบบทดสอบนะครับ ให้เราช่วยกันตอบไม่เก็บเป็นคะแนนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับการบ้านนะครับให้นักเรียนทำแบบทดสอบในหนังสือหน้า78นะครับ การบ้านอยู่ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ คุณครูอธิบายนะครับ แล้วก็ขึ้นตัวหนังสือให้ด้วยไม่ต้องถามอีกนะครับ แบบทดสอบหนังสือหน้า 78 ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อที่หน้านะครับ หน้าที่เราทำมาด้วยถ่ายรูปส่งมานะครับ ปกติไม่ต้องสร้างเป็นอัลบั้มนะครับ ก็ให้ส่งเหมือนเดิมที่นักเรียนเคยทำแล้วก็ผู้ปกครองส่งมาให้นะครับ ส่งเมื่อไรภายในวันที่ 21 กันยา 2564 กำหนดเพื่อให้เราลองจัดระเบียบตัวเองความรับผิดชอบว่าส่งทันไหมนะครับ ก็เวลานานอยู่นะครับหลายวัน ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรยังส่งได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะจบนะครับชั่วโมงการสอนสุขศึกษาก็อยากฝากให้เด็กๆนะครับ รับผิดชอบงานของตัวเองการบ้านแต่ละวิชาและช่วยเหลือพ่อแม่เมื่ออยู่ที่บ้าน นะครับ ในส่วนที่เราสามารถช่วยได้ เพราะตอนนี้เราอยู่บ้าน นะครับ เราก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวกับพ่อแม่มากขึ้น ก็ต้อง นะครับช่วยเหลือกันอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงการสอนของครูนะครับ วิชาสุขศึกษาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ